โครงการเยาวชนไทยร่วมพัฒนารุ่นที่หนึ่งมีอะไรตามไปดู วันนี้ไปอยู่ที่โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยค่ะ จากโครงการที่ไปได้กล่าวไปข้างต้นนะคะ เป็นโครงการที่เราจะพาน้องๆนักเรียนออกไปถ่ายคลิปโปรโมทให้ร้านค้าขนาดเล็ก เพื่อเพิ่มช่องทางในการขาย และช่วยให้พ่อค้าแม่ขายมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นค่ะ จะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นตามไปด้วย เดี๋ยวเราจะไปคุยกับน้องๆกันค่ะ ว่าวางแผนในการถ่ายไปถึงไหนแล้ว ตอนนี้นะคะไปอยู่กับน้องโดมค่ะ น้องโดมทำอะไรอยู่คะ
ก็ตอนนี้นะคะเราก็กำลังทำ mind mapping ค่ะ เกี่ยวกับว่าเราเนี่ยจะไปถ่ายร้านธุรกิจขนาดเล็กนะคะ ในละแวกโรงเรียนของเรานะคะ ซึ่งเรานะคะก็เลือกร้านห่อหมกของคุณยายค่ะ ก็ร้านคุณยายนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้เองค่ะ แล้วเราก็จะเข้าไปช่วยถ่ายคลิปโปรโมทร้านค่ะ
และน้องโดมรู้สึกไงบ้างคะที่ได้ทำกิจกรรมนี้
ก็รู้สึกภูมิใจกับตัวเองแล้วก็ดีใจแทนคุณยายรวมไปถึงธุรกิจขนาดเล็กละแวกโรงเรียนที่เพื่อนๆของเราจะไปถ่ายในวันนี้นะคะ เพราะว่า โดมเองเนี่ยก็ทำธุรกิจขนาดเล็กเหมือนกัน และทีนี้ปุ๊บ เราก็รู้สึกดีใจที่มีคนมาโปรโมทให้เราค่ะพี่ใช่ก็วันนี้นะคะรู้สึกดีใจถึงกับภูมิใจมากๆเลยค่ะ และแน่นอนว่าวันนี้เราก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะ แล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย
นี่กลุ่มนี้ทำให้มันดีกว่า
ตอนนี้นะคะเราเดินทางมาถึงวันที่สองสำหรับการทำกิจกรรมแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ไปจะเข้าไปถามน้องๆค่ะ ว่าวันนี้เราจะไปทำกิจกรรมอะไรกันค่ะ น้องนีวันนี้เราจะไปทำอะไรกันคะ
วันนี้เราก็จะไปถ่ายคลิปโปรโมทร้านค้าเล็กๆค่ะแถวตลาดกิมหยง ก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามคลิปของพวกหนูด้วยนะคะ
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
วันนี้พวกผมจะไปถ่ายคลิปโปรโมทร้านค้าเล็กๆที่ตลาด ชื่อฉางนะครับ ชื่อฉางนะครับ
ถึงฉากอะไร
ชื่ออะไรเก้าโปรโมทที่ตลาดกิมหยงกันนะครับ อย่าลืมติดตามพวกผมด้วยนะครับ
ไหนเราจะพามากินน้ำส้มโอ้ยหยุดรอไหนส้มปั่น ค่ะตอนนี้นะคะ ไปก็เดินมาเจอน้องๆแล้วค่ะ เดี๋ยวมาถามความรู้สึกของน้องๆกันหน่อยค่ะ วันนี้ไปถ่ายร้านไหนมาคะ
ไปถ่ายร้านหาดใหญ่ติ่มซำมาค่ะ
อาหารอร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็อยากโปรโมทให้ร้านเขามีลูกค้าเพิ่มขึ้นเยอะๆเลยค่ะ
แล้ววันนี้จะมีความตั้งใจทำคลิปมากแค่ไหนคะ
จะตั้งใจทำค่ะ
ก็ขอบคุณน้องๆหาดใหญ่วิทยาลัยค่ะ ที่ว่ามาถ่ายคลิปรีวิว แล้วก็ขอบคุณกองทัพไทยที่จัดกิจกรรมดีๆทำให้ร้านมีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
วันทีมทัพไทยเฮ้